คุณณรงค์นะครับกาสดีทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เรามีโอกาสได้เจอกันนะในสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ขอกราบอนุโมทนาสาธุ วันนี้วันสำคัญยิ่งด้วยวันอาสาฬหบูชา การเฝ้าพระเจ้าที่สำคัญที่สุดก็คือการฟังธรรมนั่นเอง วันนี้ก็ถือโอกาสเป็นวันแรกเรารู้วันสำคัญยิ่งของอาสาฬหะ วันนี้จะพาท่านแม้ว่าจะไปอินเดียไม่ได้แต่จะพาท่านไปพุทธภูมิแห่งสารนาถอาสาเป็นอย่างไร จบแล้วเราก็จะมาปัดฝุ่นเรื่องปรมัตถธรรมโครงสร้างทั้งหมดครั้งหนึ่งณ บัดนี้เป็นโอกาสอันงดงามยิ่งเพราะความเมตตาแห่งเจ้าของเรือนที่ให้โอกาสในการแสดงธรรมณ บัดนี้ก็ขอกราบอนุญาตคุณณรงค์และท่านทั้งหลายในการที่จะแสดงธรรมก่อนอื่นก็ขอน้อมระลึกคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระเจ้าในฐานะวันนี้ครบพระรัตนตรัยกันนะครับ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสรู้ ดีแล้วในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกณดินแดนที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทุกๆพระองค์ล้วนตรัสรู้ทั้งสิ้น ได้แก่พุทธคยา ขอนอบน้อมในพระธรรม ซึ่งเป็นสูตรแรกในการประกาศศาสนาก็คือวันนี้ โดยการประกาศศาสนาคือธรรมจักรอันเป็นวงล้อหมุนไปในสิบสี่ห้ากาลฤดูฝนด้วยกฎแห่งความจริงสี่ประการเท่านั้นคือทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ขอนอบน้อมกับนมัสการในพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งมีทั้งอรรถะและพยัญชนะไม่มีความวิปลาสไม่มีความคลาดเคลื่อน เพื่อสั่งสอนให้เวไนยสัตว์ทั้งหลายสมควรแห่งอุปนิสัยในการฟังธรรมปฏิบัติธรรมเพื่อการพ้นทุกข์ ขอกราบนมัสการอริยสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าในวันนี้ในอดีตการองค์แรกของพุทธศาสนาได้แก่ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะที่ท่านได้รอคอยหนึ่งแสนกัปจากพระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่าพระปทุมมุตตะ ขอนอบน้อมในกลุ่มของปัญจวัคคีย์ที่สำเร็จโสดาบันนับเนื่องตั้งแต่วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดจบจนวันแรมสี่ค่ำเดือนแปด ขอนอบน้อมในวันคบพระรัตนตรัย ขอนอบน้อมในทัศนานุตริยะในดินแดนแห่งการประกาศศาสนาของพระเจ้าทุกพระองค์และไม่เคยละ ได้แก่สารนาถปัจจุบันคือป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระองค์ตรัสเสมอว่า ธรรมและวินัยจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลาย บุคคลใดอยากเห็นเราตถาคตบุคคลนั้นจงเห็นธรรมนั้นเถิด บุคคลใดเห็นธรรมบุคคลนั้นย่อมเห็นเราตถาคต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญธรรมะของพระองค์มีอเนกปริยายมากมาย ดุจดังของที่คว่ำแล้วให้หงายดุจดังของที่ปิดแล้วให้เปิด ดุจดังบอกทางอันมืดมิดให้มีจักษุเห็นรูปารมณ์ดุจดังดวงประทีปก็ฉันนั้น ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญณบัดนี้เป็นวันสำคัญยิ่ง ข้าพเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลายมีปิติสมนัสฉันทะสหคตด้วยกุศลอันยิ่งใหญ่ ที่ได้มีโอกาสมาฟังธรรมที่เกิดการแสดงธรรมของพระองค์ ไม่ใช่เพียงแค่รู้ว่าวันอาสาฬหบูชาเท่านั้นแต่สิ่งสำคัญคือความเป็นอริยสัจจะสี่ของพระองค์ประกาศวันนี้เป็นเช่นไรจึงขอนอบน้อมในพระรัตนตรัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญแม้พระองค์ปรินิพพานนานแล้ว แต่ข้าพเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลายตั้งจิตอธิษฐานด้วยความแน่วแน่ด้วยศรัทธาเป็นเดิมพันในตถาคตโพธิศรัทธาด้วยปัญญาเป็นผู้รู้ไม่หลงไม่งมงายด้วยสติตั้งมั่นด้วยความเพียรอันเป็นอาตาปีด้วยสมาธิที่พระองค์ให้ตรัสว่าตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ ข้าพเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลายจะตั้งจิตตั้งใจขอเป็นอุบาสกอุบาสิกาไปตลอดชีวิตแห่งวัฏฏะจะหาไม่ แม้พระองค์ปรินิพพานด้วยปุคลาธิฐานแล้วแต่ธรรมาธิฐานของพระองค์ยังอยู่ในดวงหฤทัยของหม่อมฉันตลอดกาลจวบจนสิ้นหม่อมฉันในการเบื่อหน่ายเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร ข้าแต่พระองค์เจริญณบัดนี้ข้าพเจ้าหม่อมฉันทั้งหลายขอนอบน้อมสรณะเป็นที่พึ่งสูงสุดที่พระองค์ทรงตรัสว่าพุทธสรณะเป็นที่พึ่งอันสูงสุด ธรรมสรณะเป็นที่พึ่งอันสูงสุดอริยสงสาวกอันเป็นสังฆสรณะเป็นที่พึ่งสูงสุด ชนเหล่าใดอาศัยรัตนะเป็นสรณะ เมื่อตายเพราะกายแตกดับละกายจากความเป็นมนุษย์แล้วบุคคลนั้นย่อมอุบัติขึ้นที่สวงสวรรค์ขอนอบน้อมในพระธรรมขอนอบน้อมในกุศลที่ข้าพเจ้าและหม่อมฉันทำไว้ในกาลก่อนและส่งผลให้หม่อมฉันวันนี้ได้มีโอกาสรับวิบากดีหม่อมฉันตั้งอยู่ในความไม่ประมาทจึงมาก่อเกิดกุศลวันนี้เพื่อรับวิบากดีในกาลข้างหน้า อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติ ข้าแต่พระองค์เจริญในสมัยใดสมัยใดข้าพเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลายแม้ยกพุทธคุณบทแรกว่าละหัง ในสมัยนั้นคือสมัยนี้คือวันนี้ข้าพเจ้าและหม่อมฉันทั้งหลายมีจิตที่ประกอบด้วยกุศลเป็นเหตุให้ละความเป็นความเศร้าหมองลงไปได้ เพราะอาศัยพุทธคุณแม้พระองค์ไม่อยู่แต่เป็นธรรมาธิฐานเข้าถึงอรหังของพระผู้มีพระภาคเจ้าเข้าถึงความเป็นไปในการตรัสรู้ของพระองค์ด้วยตนเอง เข้าถึงการเข้าแล้วแห่งพระเจ้าองค์ที่ยี่สิบห้าแห่งพุทธวงศ์องค์ที่สี่แห่งภัทรกัป พระองค์เป็นผู้ทำลายในช่างผู้สร้างเรือนจึงสมควรได้รับการยกย่องว่าอรหังเป็นผู้เข้าถึงแล้วแห่งทศพลญาณสิบมีนานาถาตุญาณเป็นต้นประการหนึ่งเข้าถึงขีณสวะอภิญญาประการหนึ่งเป็นผู้เข้าถึงแล้วแห่งโพธิญาณสิบสี่แห่งพุทธญาณอันได้แก่อาสาธารณญาณหกประการ ข้าแต่พระองค์เจริญพระองค์เป็นผู้สมควรแล้วแห่งการยกย่องสัมมาสัมพุทโธพระองค์เป็นผู้เข้าถึงเยยธรรมสังขารวิการลักษณะนิพพานและบัญญัติพระองค์ทรงตัดตลอด สี่สิบห้า กาลฤดูฝนสุดท้ายพระองค์สรุปลงด้วยความไม่ประมาทในอริยสัจจะสี่ขอนอบน้อมในพุทธคุณคือสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนพระองค์พร้อมด้วยวิชาสามปุเพนิวาสานุสติญาณการระลึกภพชาติไม่จำกัดอเนกอนันต์ทั้งพระองค์และสัตว์ทั้งหลายพระองค์รู้ว่าสิ่งอันตรายที่สุดในวัฏฏะก็คือรอยต่อระหว่างจุติและปฏิสนธิ จะทำเช่นไรพระองค์เป็นผู้ทำลายไม่ให้มีรอยต่อด้วยอนันตระปัจจัย สมนันตระปัจจัยอนันตรูปนิเสยปัจจัยนัตถิปัจจัยวิคตะปัจจัยเป็นผู้ทำรอยต่อระหว่างจุติและการเกิดขึ้นให้ขาดลงได้ด้วยจุตูปปาตญาณสิ่งสุดท้ายสิ่งทำได้คือวิชาที่สามทำลายอวิชชาอันเป็นอวิชชาสวะอันเป็นอาสวัคยญาณพระองค์เป็นผู้พร้อมด้วยจรณะสิบห้าเป็นผู้เข้าถึงสัทธรรมเจ็ดศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาหิริโอตปะ พระองค์เป็นผู้พร้อมด้วยเสขปฏิบัติสี่ศีลสังวรอินทรียสังวรชาคริยานุโยคโภชเนมตัญญุตา พระองค์เป็นต้นแบบแห่งสมาถยานิกพระองค์นำอานาปานสติฝ่ายสมถะยกขึ้นสู่วิปัสสนาบรรลุฌานสี่อันเป็นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานพระองค์จึงเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยวิชาจรณะสัมปันโน ล่วงการผ่านเวลาในสี่อสงไขยกับเศษแสนกับ พระองค์มีความมั่นใจพระองค์มีความตั้งมั่นไม่เปลี่ยนใจวันที่พระองค์เกิดเป็นสุเมธดาบสก้มกราบนำ พระเศียรของพระองค์ลงในพระบาทของพระพุทธเจ้าทีปังกร ในการนั้นพระองค์มีสโมทานแปดประการครบแล้วโดยความเป็นเพศชายประการหนึ่งโดยความเป็นนักบวชประการหนึ่งความเป็นไปในอุดมเพศประการหนึ่งได้พบพระพุทธเจ้ามีโอกาสบรรลุแต่ไม่เปลี่ยนใจประการหนึ่งเป็นผู้ได้ฌานปัญญาประการหนึ่งเป็นผู้มีฉันทะอย่างแรงกล้าประการหนึ่งเป็นผู้มอบกายถวายชีวิตน้อมตัวลงให้พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกสองหมื่นองค์เหยียบพระองค์ไป ล่วงการผ่านเวลาพระเจ้าอีกยี่สิบสี่ปีพระองค์ได้แก่พระโกณฑัญญะสัมมาเจ้าพระมังคละพระสุมาณะพระเรวตะพระโสภิตะ พระโนมาทัสสีพระปทุมะพระนารทะพระปัทุมุตตะ พระสุเมธะพระสุชาตะพระปิยทัสสีพระอัตตทัสสีพระธรรมทัสสีพระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้าพระติสสะพระปุสสะพระวิปัสสีพระสิกขีพระเวสสภูพระกัปปุสันโธพระโกนาคมโนพระกัสสโปแล้วพระองค์รอคอยบัลลังก์นี้สี่อสงไขยกับเศษแสนกับด้วยสุขโตเวลาอันยาวนานเข้าถึงองค์ที่ยี่สิบห้าณภายใต้ต้นโพตรัสรู้อาสนพฤกษ์ขอนอบน้อมในพุทธคุณบทว่าสุขโต พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงรู้โลกทั้งสามอย่างแจ่มแจ้งรู้สัตว์โลกเนื่องด้วยอวิชชาเป็นเครื่องกางกั้นตัณหาเป็นเครื่องประกอบอุปาทานเป็นเครื่องร้อยรัดให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดด้วยสังขารกุศลดีก็เพียงแค่ปุญญาภิสังขารนำไปสู่กามบ้างพรหมโลกบ้างประมาทลงกลายเป็นอปุญญาภิสังขารท่องเที่ยวในอบายภูมิแม้เจริญฌานสูงสุดก็เพียงอเนญชาภิสังขารจึงขอนอบน้อมในโลกหนึ่งคือสังขารโลกโลกแห่งสัตว์ที่ก่อเกิดกรรมอันวิชาเป็นปัจจัย พระองค์เป็นผู้รู้โลกที่สองได้แก่สังขารโลกอันเป็นไปในโลกแห่งจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลและแล้วพระองค์ย่อโลกเหลือเพียงแค่โลกหนึ่งคือรูปโลกสองคือนามอยากพ้นโลกสามสิบเอ็ดภูมิอยากพ้นโลกกว้างใหญ่ไพศาลจงรู้โลกภายในตนได้แก่รูปนามเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเข้าถึงความดับเข้าถึงความรู้ยิ่งเข้าถึงการรู้แจ้งเข้าถึงความเป็นพรหมจรรย์รู้ว่าชาติเกิดเป็นครั้งสุดท้ายขอนอบน้อมในโลกวิทูพระองค์เป็นผู้เข้าถึงแล้วเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระองค์รู้อัจฉริยะบุคคลใดควรสอนวิธีใดพระองค์เป็นผู้มีหลักการสอนวิธีการสอนเพื่อที่จะให้เหมาะสมกับบุคคลนั้นเพราะพระองค์เป็นผู้รู้อินทริยปโรปริยานพระองค์บางครั้งต้องแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อปราบและปอบให้คนที่มีมิจฉาทิฏฐิด้วยยมกะปาฏิหาริยญาณพระองค์เป็นผู้แสดงธรรมประกอบด้วยความกรุณายิ่งอันเป็นมหากรุณาสมาปัตติญาณเพราะพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้อันเป็นสัพพัญญุตญาณเพราะความเป็นญาณพระองค์ไม่มีอะไรขวางกั้นได้อันเป็นอานาวรณญาณ พระองค์เป็นเทวดาที่มนุษย์ต้องคอยรับฟังธรรมของพระองค์เสมอมาพระองค์จึงโปรดให้มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้สำเร็จดังวันนี้ที่ปรากฏในพุทธคุณบทที่เจ็ดสมบูรณ์ที่สุดที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันสัทธาเทวนุสานังพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นผู้รู้แจ้งในอริยสัจจะสี่ทรงรู้ว่าทุกข์เป็นกิจควรรู้สมุทัยเป็นกิจควรละนิโรธเป็นกิจควรทำให้แจ้งอริยมรรคองค์แปดทำให้เจริญเกิดขึ้นจึงขอนอบน้อมคำในพุทธคุณบทที่แปดว่าพุทโธ บทสุดท้ายว่าภควาพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นผู้เข้าถึงธรรมะอันเป็นโลกุตตรธรรมเก้าทรงเข้าถึงอิสริยะความเป็นไปในมหาปุริสลักษณะทรงเป็นผู้เข้าถึงปวัตตะมีการทำกิจอันงดงามแล้วจึงขอน้อมน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยพุทธคุณทางเก้าบท พระธรรมของพระองค์เป็นธรรมที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วเป็นธรรมที่พระองค์ทรงตรัสสั่งสอนให้บุคคลฟังธรรมเข้าถึงด้วยสวากขาโตพระธรรมของพระองค์เป็นธรรมที่ให้บุคคลย่อมเห็นเป็นประจักษ์อันเป็นสันทิฏฐิกะอันเป็นสันทิฏฐิโกอันเป็นที่ที่พระอริยสงฆ์สรรเสริญสันทิฏฐิโกจึงหมายถึงโลกุตตรธรรมเก้าพระธรรมของพระองค์ไม่จำกัดด้วยกาลเวลามักเกิดผลเกิดเป็นอากาลิโกเชื้อเชิญให้ดูได้กับบุคคลที่เข้าถึงด้วยปัจจเวกขณญาณน้อมใจให้ดูเถิดว่าพระธรรมของพระองค์บุคคลใดศึกษาย่อมได้ธรรมรสจึงขอกราบนมัสการในพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น สวากขาโต ภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ ขอกราบนมัสการอริยสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านับเนื่องด้วยความสมบูรณ์อธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ขอนอบน้อมในพระสาวกองค์แรกของพุทธศาสนาในวันนี้ย้อนไป สองพัน ปีได้แก่พระอัญญาโกณฑัญญะขอน้อมน้อมอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้ากลุ่มปัญจวัคคีย์พระวัปปะพระภัททิยะพระมหานามะพระอัสสชิขอน้อมน้อมในกลุ่มของพ่อค้าคนรวยพระยสวิมาละสุภาหุปุณณชิพระขวัมปติขอน้อมน้อมในตระกูลบูชาไฟอุรุเวกัสสปะนัตถิกัสสปะขยากัสสปะขอน้อมน้อมอันดับที่สี่คืออัครสาวกเบื้องขวาพระสารีบุตรขอน้อมน้อมอัครสาวกเบื้องซ้ายอันดับสิบห้าได้แก่พระโมคคัลลานะขอน้อมน้อมสาวกที่ได้เป็นผู้ทุลงอันเลิศเป็นประธานแห่งการทำสังคายนาได้แก่พระกัสสปะขอน้อมน้อมผู้ที่ขยายความอันเลิศแล้วคือพระมักกัจจยานะขอน้อมน้อมในลูกศิษย์อาจารย์พราหมณ์พลีสิบหกคนฟังธรรมสรสปัญหาทั้งสิบหกท่านขอน้อมน้อมพระอาชิตะภิกษุปิสะเมตยะพระบุญนะพระเมตตาคูพระโทตกะพระอุปสีวะ พระนันทกะพระเหมกะพระโตเทยะพระกัปปะพระชตุกันนีพระภัททาวุธพระอุทยะพระโปสาระพระโมคราชพระปิงคยะขอน้อมน้อมในลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรเป็นพระอรหันต์ผู้ที่มีปฏิภาณอันยิ่งใหญ่พระราธะขอน้อมน้อมในพระปุณณมันตานีเป็นหลานของท่านอัญญาโกณฑัญญะขอนอบน้อมในกลุ่มของสักยวงศ์ที่บวชได้แก่ความเป็นไปองค์แรกคือความเป็นน้องชายต่างบรรดาได้แก่พระนันทะ ขอนอบน้อมในพระราหุลขอนอบน้อมในพระภัททิยะพระภคุพระกิมพิละขอนอบน้อมพระอานนท์ขอนอบน้อมในพระอนุรุตแม้บุคคลที่กระทำบาปก็ขอนอบน้อมท่านเช่นกันคือพระเทวทัตแต่เนื่องจากท่านกรรมทำกรรมและโอกาสข้างหน้าท่านจะมาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าขอนอบน้อมกลุ่มตระกูลคนรวยได้แก่พระโสนโกริวิสะขอนอบน้อมในพระรัฐปาระขอนอบน้อมในพระปิ่นโทนภาระทวาชะขอนอบน้อมเดิมท่านเป็นจันทานแล้วท้ายสุดก็เป็นพระอรหันต์สองพี่น้องได้แก่พระมหาบัณฑกพระจุลบัณฑกขอนอบน้อมในพระโสนกุติกันนะขอนอบน้อมในพระละกุณทกะภัททิยะขอนอบน้อมในพระวักการิขอนอบน้อมในพระกุมารกัสสปะขอนอบน้อมในพระวังคีสะขอนอบน้อมในพระมหานตรันตปะขอนอบน้อมในพระเสยยะขอนอบน้อมในพระ นันทิกะขอนอบน้อมในน้องชายท่านพระสารีบุตรพระอุปเสนะวังคันตะขอนอบน้อมพระน้องพระสารีบุตรผู้เพ่งฌานพระคทิระวริยะเรวตะขอนอบน้อมผู้ที่มีลาภสักการะอันเลิศพระศิวลีขอนอบน้อมในองค์ผู้จัดเสนาสนะอันดีเลิศพระทัพพบรบุตรขอนอบน้อมในพระอรหันต์ที่บรรลุเร็วพระพาหิยะขอนอบน้อมผู้ที่มีอายุยืนยาวที่สุดในพุทธศาสนาได้แก่พระภากุละขอนอบน้อมในพระริยะที่เป็นไปในองค์ที่ดำดับก่อนพระยศคือพระนารกะ ขอนอบน้อมบุคคลแม้ทำกรรมฆ่าคนเก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนก็เป็นพระอรหันต์องค์ที่แปดสิบคืออสีติสาวกองค์นั้นคือพระองคุลิมานขอนอบน้อมอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าทั้งหมดที่ปฏิบัติดีด้วยสุปฏิปันโนที่ปฏิบัติเพื่อหนทางละความสุดโต่งสองสายการเป็นอุชุปฏิปันโนขอนอบน้อมหนทางสุดท้ายอันเป็นนิพพานคือยายปฏิปันโนเพราะพวกท่านทั้งหลายสมควรทำสามีจิกรรมอันเป็นสามีจิปฏิปันโนด้วยเหตุสี่ประการจึงได้รับการยกย่องว่าสี่คู่แปดบุคคลยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่นั้นเมื่อเหตุดีจึงสมควรนำอาหุเนยวัตถุของอันดีเลิศมาถวายอริยสงฆ์สาวกหมู่นั้นด้วยอาหุเนยโยอริยสงฆ์สาวกหมู่นั้นสมควรได้รับปัจจัยสี่อันเป็นปาหุเนยโยสมควรในการทำทักษิณาทานอันเลิศแล้วได้แก่ทักษิณโยเป็นบุคคลที่ควรยกมือไหว้อัญชลีเพราะอริยสงฆ์สาวกของพระเจ้าหมู่นั้นเป็นเนื้อนาบุญอันดีเลิศ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกาส ติ ขอนอบน้อมในการถวายปฏิบัติบูชาแม้เวลาอันน้อยนิดแต่อาศัยอารมณ์แห่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ วันนี้เราได้ประพฤติปฏิบัติในวันสำคัญด้วยยกในพระรัตนตรัยเป็นอารมณ์เป็นหนึ่งในอนุสติสามข้างต้นขอนอบน้อมในพระธรรม พุทโธ พุทธังอาระหังพุทโธ สุขโต ภะคะวา กราบสวัสดีครับปฏิบัติหนึ่งบัลลังก์เรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้คือการปฏิบัติแบบสมถะโดยมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเป็นอารมณ์นะกราบอนุโมทนาทุกท่านครับ จะนั่งได้เลยครับเราฟังธรรมกันต่อนะ ถ้ากับวันนี้เราก็ปฏิบัติอันนี้ถือว่าเป็นการปฏิบัติแล้วนะ แล้วมีอะไรเป็นอารมณ์ครับมีอารมณ์ของพระพุทธเจ้าเก้าบท อารมณ์ของพระธรรมหกบทและอารมณ์ของสังฆคุณเก้าบท นะครับปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก บุคคลเหล่าใดจะเฝ้าพุทธเจ้ายกคุณพุทธองค์เก้าบทครับถือว่าเฝ้าพุทธเจ้าแม้พระเจ้าปรินิพพานนานแล้วตัวสรีระพระองค์ไม่อยู่แต่ธรรมาธิฐานอันเป็นพุทธคุณยังอยู่ในใจเราเราสามารถระลึกได้ระลึกทุกวันนะเชื่อเราเนาะระลึกเป็นอาจินกรรมเป็นปกโตเมื่อเราตายเพราะกายแตกดับเราไม่ลงสู่อบายแน่นอน ทำทุกวันนะสิ่งดีที่สุดประเสริฐที่สุด สวดมนต์ก่อนนอนถ้ายังไม่ได้ก็เอาเก้าบทก่อนหกบทและเก้าบท เชื่อผมนะอย่าเอาสั้นๆนะ อ่าแล้วหังสมาธิพูดจบละแล้วเราก็ทำเหมือนพูดไปเรื่อยๆแหละ ไม่ได้อีตีปีโซภควะเก้าหกเก้าเลย เราจะได้เฝ้าพุทธเจ้าอย่างแท้จริงนะเราก็ไม่ต้องเร่งรีบเวลาเพราะมันเก้าหกเก้ามันก็คงใช้เวลาไม่มากนักนะ วันนี้ก็เช่นกันนะก็กราบอนุโมทนาสาธุจริงๆเราอย่างพุทธบูชาก็เมื่อวานเจอกันแล้วนะอย่างบางท่านนี้ แหมบอกคำเดียวเลยว่าเราระลึกถึงท่านเหลือเกินแต่เนื่องจากด้วยโรคโควิดจึงทำให้เราไม่สามารถมาได้นะ ปีนี้นะครับก็ใช้ชีวิตที่ประเทศอินเดียได้แค่แปดรอบ แปดรอบก็ประมาณเก้าสิบวันรอบสุดท้ายไม่สามารถบินได้จริงๆเป็นรอบของพระคุณเจ้าปัญญาโทพุทธโคตเพราะจะบินวันที่สิบห้าเป็นรอบสุดท้ายแต่ปรากฏว่าเราโชคดีมากเลยอินเดียปิดประเทศสิบสามก่อน เราเลยรีบโทรการยกเลิกที่ของ local guide ของประเทศอินเดียเขาก็ดีนะก็ยกเลิกแล้วก็คืนเงินหมดแต่เหลืออย่างเดียวคือตั๋วเครื่องบินยังไม่คืนพระคุณเจ้าปีนี้ไปไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะหกสามปลายปีไปไม่ได้แน่นอนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลยเพราะเนื่องจากอินเดียกำลังจะชิงชิงเนี่ยไม่กี่วันนี้นะอินเดียเข้าชิงเหรียญทองแดงแล้วนะ
แต่ว่าพระอาจารย์
อันดับสามของโลก แล้วคิดว่าคงจะชิงเหรียญเงินได้แต่เหรียญทองแดงต้องปล่อยให้พี่ทำเข้าไปเพราะพี่ทำเขาเรตติ้งสูงมากเขาให้เขาไปเป็นเหรียญทองนะแต่ประเทศไทยไม่ติดฝุ่นซะแล้วนะเป็นอันดับเก้าสิบกว่าแล้ว เราต้องขอบคุณคนไทยนะที่ช่วยกันในการที่ให้มีวันนี้เกิดขึ้นได้อะแม้มีวันนี้ปลอดภัยในประเทศไม่มีการติดเลยเป็นเวลาเกือบสี่สิบวันแล้วไม่มีปรากฏที่ไหนในโลกที่ไม่มีการติดในประเทศไทยแต่ส่วนใหญ่ที่เราติดคือของแพงสั่งจากเมืองนอกของ import มาทั้งหมดเลย